สวัสดีสมาชิกครับ มี VIP Camry มาฝาก1คันนะครับ สวยสมบูรณ์สุดหรูเลยครับ คันนี้ Toyota Camry ปี 2012 นะครับ ผ่อน 6,000 ต้นๆ 289,000 บาทนะครับ สภาพพร้อมใช้เอกสารครบ สวยมากๆนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องทุกอย่างครับ รถสภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา Camry ใช้งานนะครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้ติดจอ Android 9 นิ้วมาฝากนะครับ จอใหญ่ดูชัดๆไปเลยครับ พวงมาลัย multifunction central lock Airbag ABS นะครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้านะครับ พนักพิงปรับไฟฟ้า มีแอร์หลังแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยทรงหรูสภาพนี้นะครับ ชมเลยครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ 289,000 บาทนะครับ นี่คัมรี่นะครับ ราคานี้ ใครสนใจเข้าใจนะครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆ ช่วงล่างไม่ดัง ชุดแต่งรอบคันล้อขอบ 17 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำคันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ สีออกจะเทาดำนะครับ ใครที่ถูกใจเข้าใจก็มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถโดยรวมที่สวยนะครับ ที่เหลือก็มาลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางเราจะส่งให้ท่านได้ถึงบ้านครับ สภาพราคาคุ้มมากๆนะครับ จากใจแอดมินนะครับ ติดจอ Android นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า ตกแต่งลายไม้ Central Lock Airbag ABS Disc Brake นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน พับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ รถได้สวยนะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ไมล์ประมาณ 250,000 กิโลเมตรนะครับ ปี 2012 ก็ถือว่าใช้พอดีพอดีนะครับ ไม่เยอะเกินไม่น้อยเกินนะครับ ก็ใครเข้าใจอยากได้คัมรี่ใช้งานนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ประมาณ 90-11 ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจเข้าใจครับ ก็เอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ก็โดยรวมนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ 11 กิโลเมตรนะครับ ต่อ 1 ลิตรนะครับ โดยรวมนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบครับ รถสวยๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ชอบก็มาชมนะครับ คันนี้ก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปติดแก๊สนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่อง 2,500 เอาไปติดแก๊สแล้วไม่อืดครับ แรงแน่นอน สภาพโดยรวมสวยครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เช็คศูนย์ดูแลดีมากๆนะครับ ไม่มีชน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ สภาพโดยรวมคือสวย ครบจบแน่นอน หาใช้งานสุดคุ้มนะครับ เครื่อง 2,500 ตัวท็อปนะครับ ปีนี้ปี 12 นะครับ คันเนี้ยก็ลองชมได้ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคัมรี่นะครับ ก็ที่แน่นอนคือคัมรี่อะไหล่เยอะแล้วก็ทนดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ ดูแลสภาพไปเลยครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ ของผมประมาณ 500,000 โลแล้วนะครับ ก็ติดแก๊ส LPG ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับการดูแลเอาใจใส่ครับ
คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับคลิกที่คลิปอ่านรายละเอียดนะครับ
ผมใช้รถเยอะครับก็ติดแก๊สเรียบร้อยสบายมากช่วงล่างไม่ดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์
รถสภาพพร้อมมากๆนะครับฝากไว้ด้วยครับกับคันนี้ Toyota Camry เครื่อง 2,500 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับรถมือเดียวป้ายแดง
รุ่นนี้เป็นเครื่อง 2,500 นะครับเมื่อเอาไปติดแก๊สแล้ว มันจะไม่อืดนะครับก็เหมาะสมมากๆนะครับสำหรับคนที่เข้าใจนะครับสาย LPG จัดไปนะครับ
ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับ
ราคานี้ผมบอกเลยนะครับจากใจ
คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้
คุ้มมากๆนะครับ
เราคัดเช็คมาให้นะครับ
289,000 บาทนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับกับคัมรี่นะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับ